ลุงหนวด go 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 แล้ว สาม คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นนะครับรบกวนฝากกดติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับของดีอยู่ในนั้นเต็มไปหมดกิจกรรมเพียบและกูรูตัวเทพก็อยู่ในนั้นครับอยากให้ทุกคนเข้าไปลองดูนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นบอลลีกดัตช์นะครับวาลไวท์เจอกับอักมาครับในเวลาตีหนึ่งครับโดยผลงานของวาลไวท์ห้านัดที่ผ่านมานะครับแพ้สี่ชนะเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นครับส่วนทางด้านอักมาผลงานดีกว่าเยอะเลยครับชนะสามเสมอสองครับยังไม่แพ้ใครนะครับ โดยวันนี้ครับทางด้านวาลไวท์เนี่ยจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกับอักมาครับแผนเดียวกันเลยครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับ อักมาในเกมที่แล้วทำได้แค่เสมอครับแต่ภาพรวมของอักมาทั้งหมดเนี่ยยังถือว่าทำได้ดีครับชนะสามนะครับและเก็บไปได้ถึงเจ็ดแต้มครับและทริปนี้ไม่ง่ายจริงครับในการเจอวาไว้แต่วาไว้ก็ต้องเจองานหนักอย่างอักมาเหมือนกันครับเพราะว่าในเกมที่ผ่านมาครับวาไว้ชนะได้แค่เกมเดียวแล้วเป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับและวันนี้อักมาเนี่ยผลเกมลุกของเขาไม่ธรรมดาครับแต่ส่วนทางด้านวาไว้ครับเกมรับค่อนข้างมีปัญหาครับเสียไปถึงเก้าประตูแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับและถ้าเทียบฟอร์มตอนนี้ลุงต้องบอกเลยว่าอักมาดูดีกว่าครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองว่าถ้าจะเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมจับไปที่อักมาดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลเยอรมันครับยูนิโอนเบอร์ลินเจอกับซังเปาลีครับในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับโดยคู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับยูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านชนะซังเปาลีมาสามประตูต่อสองครับณที่แห่งนี้แหละฮะและวันนี้ครับมาดูผลงานในเกมเยอรมันเนี่ยบอลเดเบโปคาครับยูนิโอนเบอร์ลินชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และทางด้านพอกลับไปเล่นในบุนเดสเนี่ยก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอกับไมน์นะครับส่วนทางด้านซังเปาลีครับสองนัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ สองสอง ในเดเบโพคาครับและในบอลบุนเดสลีกาครับ เปิดนัดแรกมาก็แพ้ต่อไฮเดนไฮม์ไปครับศูนย์ประตูต่อสองโดยวันนี้ครับทางด้านยูนิโอนเบอร์ลินครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นจอร์แดนซีบักซูครับส่วนทางด้านซังเปาลีครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับโดยหน้าคู่ของเขาจะเป็นมอร์แกนซีลาวกุยครับและโยฮันเนสเอ็กซ์ไตครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับซังเปาลีเนี่ยน้องใหม่โดนสอยคาบ้านเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในการเปิดตัวนัดแรกของบุนเดสลีกาครับและนัดนี้ต้องออกไปเยือนยูนิโอนเบอร์ลินครับเป็นพวกสายบอลเล่นสวยงามครับสำหรับยูนิโอนเบอร์ลินและการเล่นในบ้านเจอน้องใหม่แบบนี้ลุงมองว่ายูนิโอนเบอร์ลินจัดเต็มแน่นอนครับและศักยภาพและประสบการณ์ของตัวผู้เล่นเนี่ยลุงมองว่ายูนิโอนเบอร์ลินเหนือกว่านะครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงแนะนำไปที่เจ้าบ้านอย่างยูนิโอนเบอร์ลินดีกว่าครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สามคู่สุดท้ายนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับอตาลันตาครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ โดยแมตช์ล่าสุดที่เจอมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะฮะอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะอตาลันตาไปสี่ประตูศูนย์ครับแล้ววันนี้ครับผลงานของอินเตอร์มิลานครับในการเล่นกัลโช่เซเรียอามาสองนัดแล้วนะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับส่วนทางด้านอาตาลันตาครับในการเล่น seriea มาสองนัดครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยวันนี้ครับทางด้านอินเตอร์มิลานจะมาในแผน สาม ห้า สอง ครับโดยหน้าคู่ของเขาจะเป็นมาคุสตูลามกับเมนดี้ตาเรมี่ครับโดยวันนี้ครับทางด้านอาตาลันตาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าของเขาเป็นมาเตโอโรเตกีครับโดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับอาตาลันตาเนี่ยเกมรับผิดพลาดไปหน่อยครับในการเจอโน่แต่ผลงานโดยรวมถือว่าค่อนข้างพอรับได้อยู่นะคะตอนนี้และเกมนี้จะต้องมาเยือนอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าครับมาตรฐานของเขายังดีเหมือนเดิมถึงแม้วันนี้จะขาดลาโตโรมาติเนสไปก็ตามนะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยอินเตอร์มิลานชนะเอ่ออาตาลันตาไปได้ทั้งไปและกลับนะครับและลุงเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเช่นเคยครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงยังมองไปที่อินเตอร์มิลานครับพี่น้องก็จบลงไปกับสามคู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางดีๆหรือกิจกรรมดีๆที่ทางช่องเขาจัดให้เนี่ยที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นแหละคือคำตอบและบอลสดที่เขาว่าดีดีจริงหรือเปล่าคุณต้องไปลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง